คุณคิดว่า AI ดีอย่างไร
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI Artificial Intelligence ในปัจจุบันนะคะกำลังเป็นดาบสองคมค่ะ ดาบหนึ่งช่วยแบ่งเบาภาระของมนุษย์ ประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้อย่างรวดเร็ว ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะกำลังกลายเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ เมื่อ AI เข้าสู่จุดที่เรียกว่าเลียนแบบเสียงพูดมนุษย์ ได้อย่างคล้ายคลึงมากจนแทบเราแยกไม่ออก ส่งผลกระทบต่ออาชีพนักพากย์หรือนักร้องอาจทำให้ตกงานได้ในอนาคตนะคะ ยิ่งมากกว่านั้น เสียงพูดที่สร้างโดย AI กำลังมีข้อถกเถียงกันค่ะ ประเด็นปัญหาทางลิขสิทธิ์นั้น เมื่อกฎหมายในปัจจุบันยังสรุปได้ว่า ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าใครควรเป็นเจ้าของเสียงที่ถูกสร้างโดย AI รวมไปถึงกรณีที่เสียงของเจ้าของเสียงนั้น ถูกขายต่อให้กลุ่มที่ 3 เพื่อใช้ในการฝึก AI เลียนแบบเสียงต้นฉบับเหล่านั้นด้วยค่ะ เราจะเห็นได้จากนักพากย์เสียงที่ชื่อว่าไมค์คูเปอร์ จากรัฐนอร์คาโรไลนาสหรัฐอเมริกาเขาได้เปิดเผยนะคะว่า เขารู้สึกโกรธเมื่อพบเสียงตัวเอง อยู่ในคลังไฟล์เสียงที่ประกาศขายโดยบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ แต่ไม่นานหลังจากนั้นก็จำได้ว่าเขาได้เซ็นสัญญายินยอมให้เสียงของตัวเองถูกใช้ในที่อื่นได้ ซึ่งทำให้เขารู้สึกเสียใจอย่างมากนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ AI ยังสามารถเลียนแบบเสียงของคนรักของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูก พี่ น้อง ญาติในครอบครัวของเรา เมื่อญาติพี่น้องของเราตกในอันตราย ที่เราอยากจะได้ยินมากที่สุดก็คือเสียงของพวกเขาใช่ไหมคะ ดังนั้นมิจฉาชีพจึงใช้จุดนี้นะคะ ในการสร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าคนรักของเราถูกกักขัง และใช้ AI นี่นะคะเป็นตัวปลอม เป็นเสียงคนที่เรารัก ให้เราเข้าใจไว้ใจทำให้เราใจอ่อนและยอมโอนเงินจำนวนมากให้กับมิจฉาชีพ โดยที่คนรักของเราไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายจริงๆนะคะ นอกจากการเรียกค่าไถ่แล้ว เสียงเสมือนจะถูกใช้เพื่อหลอกให้โอนเงินได้อีกด้วยนะคะ โดยอ้างว่าประสบความเดือดร้อนทางการเงิน ถูกคดีร้ายแรง ซึ่งถ้าเป็นเสียงของมิจฉาชีพจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั่วไป เราก็จะรู้ทันและไม่โอนเงินให้ถูกไหมคะ ถ้าเป็นเสียงของคนที่เรารักที่ถูกปลอมโดย AI ก็จะเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธถูกไหมคะ จากพัฒนาการของ AI ในปัจจุบันนี้ได้สะท้อนว่าระบบยืนยันด้วยเสียงอาจไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วนะคะ การที่ AI เลียนแบบเสียงมนุษย์ได้ และใช้เสียงเหล่านี้ เข้าสู่ระบบได้สำเร็จนะคะทำให้มนุษย์อาจจำเป็นต้องสร้างกำแพงความปลอดภัยหลายชั้นมากขึ้นในอนาคตค่ะ นอกจากการยืนยันตัวตนด้วยเสียงแล้วนะคะ ยังจำเป็นต้องใช้การยืนยันตัวตนด้วยตัวเลขรหัสผ่าน พร้อมด้วยใบหน้าประกอบด้วยกันค่ะ ในการปลดล็อกรหัสความปลอดภัยต่างๆ เพิ่มเติมในอนาคตต่อไปค่ะ นี่คือเรื่องราวของ AI ที่ฝากกันวันนี้นะคะ หวังว่าทำให้เราสะกิดใจขึ้นมานิดนึง มีทางด้านดี และมีทางโทษประกอบกันนะคะ ใช้ให้เป็นก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast